เองเมียนโอ้ยโม
เฮ็ดหยังล่ะ
นี่ที่ได้
บ่ดำ พูด บึ้งส่วนเลยมาเอาดินครับ
มันบะมาบีดอันเต้
มาเอาดิน
เองกง
มาเอาดินแล้ว
ตั้ง วางเดี๋ยวนะขึ้นไป
มาเอาดินครับ
โยโอ้ย
มาเอาดิน
ฮะ
เอาดิน
โยโอ้ย
มาเอาดิน เอาดิน เอาดินเดี๋ยวลองกัน
โอ้ตีแต่ตัวเองเนาะ
มาเอาดินครับเอาดินแล้วเอาดินรถ
โอ้เรียกคอยวะ
บักฮานี่เมียมาเอาดิน
กินบันนี่
เอาดินมาเอาดินนี่เมีย
ฮะ
เอาดิน แฮกตีกันเลยไม่ได้มาเจ๊ มันก็จริง เจ๊ ใครไปผู้ใดตักดินใส่หัวรถ
เอา
ก็ตักดินใส่ท้ายรถตัวละ
แล้วไหนกระบะมัน
ทำใจดีๆทำใจดีๆอะไร
สีดำจังเลยเอาสีดำจังสิตีเป็นบ้าตี
อะไร ข้างหลังมีอะไรมัดไว้ให้พิงไว้
เอาแล้วกระบะมันอยู่ไหนเอา
เอาดิ
ยึดไว้ก็ได้
นี่ ดินขั้นนี้
กระติกน้ำน่ะกระติกน้ำน่ะยกไป
เนี่ย
กระติกน้ำข้างล่างน่ะยกไปตั้งอ่ะ
ตักดิน เอาบ้าเนี่ย ตักได้กับบ้ามา สีดำด้วยไป
ตั้งข้างบน
ไอ้
ตั้งรูป
พูดสีดำทั้งสี
มาถือกันเด้อบัดนี้
เออจังสันล่ะ
เล่นแล้วมาถือกันเด้อบัดนี้ตีกันเด้อ
เออ
มาเอาดินแล้ว
โอ้โคตรอันวัดเฮ้ย
ก็จดเอาดินแล้วดิ ไอ้หยอง
เล่นน้ำกันยากๆกัน
ชอบอันน้อง
ว่าล่ะ
แล้ว
<laughs>